สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะ วันนี้นะคะสรุปประเด็นเกี่ยวกับจ่ายเงินประกันสังคมมาแล้ว 15 ปีเต็มนะคะ ไม่เคยขาดส่งนะคะ ปีหน้าอายุ 60 แล้วแหละจะไปรับเงินบำนาญได้ไหมนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะสรุป และก็หาข้อมูลนะคะ มาให้เพื่อจะได้รับทราบเป็นแนวทางเดียวกันนะคะ ว่าผู้ประกันตนมาตรา 40 นั้น ตกลงแล้วส่งมาตั้งนานนะคะ เคยเป็นผู้ประกันตนมาตั้งแต่ 15 ปีที่แล้ว จะ รับสิทธิชราภาพในปีหน้า หรือจะรับสิทธิ์ปีนี้แหละรอถึงวันเกิดเดือนเกิดก่อนนะคะ แต่จะได้เงินบำนาญไหมนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะคะ ซึ่งจากการสอบถามประกันสังคมไปให้เรียบร้อยนะคะ ว่าผู้ประกันตนมาตรา 40 น่ะก็จะมีแต่บำเหน็จนะคะ แต่การสอบถามไม่เท่ากับการเข้าไปดูในพระราชกฤษฎีกาให้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้เข้าไปอ่านพระราชกฤษฎีกาให้แล้วนะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์อัตราการจ่ายเงินสมทบตลอดจนประโยชน์ทดแทนของผู้ประกันตนมาตรา 40 ฉบับล่าสุดนะคะ ก็จะมีฉบับพ.ศ. 2561 และก็ 2564 นะคะ แต่ฉบับ 2564 จะไม่เกี่ยวในกรณีรับ บำเหน็จหรือบำนาญนะคะ จะมีในส่วนของพุทธศักราช 2561 ซึ่งก็ยกประเด็นเกี่ยวกับมาตรา 7 นะคะ ซึ่งในพระราชกฤษฎีกาเนี้ยมาตรา 7 จะเรียก ผู้ประกันตนทางเลือกที่ 2 นะคะ ที่จ่าย 100 บาทต่อเดือนนะคะ ว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 7 ตามพระราชกฤษฎีกานี้นะคะ ซึ่งจะมีสิทธิ์รับสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ วันนี้จะไม่ได้เอ่ยผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 ที่จ่ายเดือนละ 70 บาทนะคะ เพราะผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 จะไม่มีเงินสะสมบำเหน็จชราภาพอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง จากมาตรา 7 เรารู้แล้วแหละว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 2 จ่ายเดือนละ 100 บาท มีสิทธิ์รับประโยชน์กรณีชราภาพนะคะ ก็ไปอ่านเจอในมาตรา 19 ระบุไว้นะคะว่าผู้ประกันตนมาตรา 7 ก็คือผู้ประกันตนทางเลือกที่ 2 นะคะ จะมีสิทธิ์รับประโยชน์ทดแทนเป็นเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ ในอัตรานะคะ 50 บาทต่อจำนวนเงินที่จ่ายไป 100 บาทนะคะ เมื่ออายุครบ 60 ปีและไม่ประสงค์เป็นผู้ประกันตนนะคะ และต่อมาในส่วนของผู้ประกันตน มาตรา 40 ทางเลือกที่ 3 หรือที่เราจ่ายไปเดือนละ 300 บาทนะคะ ซึ่งจะอยู่ในมาตรา 8 นะคะ ที่มีเงินสะสมเข้ากองทุนเดือนละ 300 บาทนะคะ เช่นเดียวกัน และก็มีสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพนะคะ และในมาตรา 20 ก็ระบุไว้นะคะว่าผู้ประกันตนนะคะที่จ่ายเดือนละ 300 บาท จะมีสิทธิ์รับประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพเป็นเงินบำเหน็จเข้ากองทุนเดือนละ 150 บาท คูณเข้าไปกับจำนวนเงินสมทบที่จ่าย โดยจะรับสิทธิ์เมื่อครบ 60 ปี และต้องลาออกเท่านั้น ดังนั้นนะคะ ก็สรุปประเด็นนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีถามมาค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันนะคะว่า จ่ายประกันสังคมมาแล้ว 14 ปี จ่ายมาแล้ว 15 ปี จ่ายมาตั้งแต่ปี 50 นะคะ และมีสิทธิ์จะได้รับเงินบำนาญไหมนะ ซึ่งคลิปนี้สรุปรวมนะคะว่าณปัจจุบันนะคะ การจ่ายเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 40 ไม่ว่าจะจ่ายมาแล้ว 15 ปี 20 ปี หรือจ่ายตั้งแต่ก่อนปี 50 นะคะ ณ ปัจจุบันนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่เคยส่งเงินสมทบในทางเลือกที่ 2 หรือทางเลือกที่ 3 นะคะ จะขอรับสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพเป็นเงินบำเหน็จชราภาพจากประกันสังคมเท่านั้นไม่มีบำนาญนะคะ แม้จะครบ 15 ปีเต็มแล้วก็ตามนะคะ โดยเป็นไปตามเงื่อนไขพระราชกฤษฎีกาเมื่อกี้ที่ให้ดูนะคะว่า สิทธิประโยชน์กรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ถ้าส่งเงินสมทบ 100 บาทต่อเดือนก็จะมีเงินสะสมบำเหน็จ 50 บาทต่อเดือนนะคะ ถ้าส่งเงินสมทบ 300 บาทต่อเดือนก็จะมีเงินสะสมบำเหน็จ 150 บาทต่อเดือนนะคะ โดยจะรับสิทธิ์เมื่อครบ 60 ปี และก็แจ้งความประสงค์ขอลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ที่สำนักงานประกันสังคม แล้วยื่นเรื่องขอไว้นะคะสำหรับจะตรวจสอบในเบื้องต้นว่ามีเงินบำเหน็จชราภาพเท่าไหร่นะคะ เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้มีแนะนำวิธีการเข้าไปตรวจสอบแล้วนะคะ หรือจะโทรไปที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้นะคะ ว่าเขาจะบอกเราหรือไม่นะคะ ว่าเงินบำเหน็จชราภาพของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงจะสรุปประเด็นนี้แล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วผู้ประกันตนมาตรา 40 ณ ปัจจุบันนะคะ ยังไม่มีนะคะในส่วนของบำนาญนะคะ จะมีเฉพาะบำเหน็จนะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามเงื่อนไขล่าสุดของประกันสังคมนะคะ ว่าจ่าย 100 จะมีเงินสะสม 50 บาท จ่าย 300 มีเงินสะสม 150 บาทนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ มีประเด็นคำถามไหนสงสัยไม่เคลียร์ก็สามารถสอบถามได้นะคะคำตอบไหนที่ชัดเจนแล้วก็จะทยอยลงคลิปให้นะคะ ส่วนคำตอบไหนที่ไม่ชัดเจนสอบถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนก็อาจจะ ต้องรอนิดนึงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ